สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันชื่อณัชยธรนะคะ ชื่อเล่นว่านัทค่ะ เป็นผู้จัดการกายภาพบำบัด อยู่ที่โรงพยาบาล Phyathai 3นะคะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการใช้รองเท้าสเก็ตนะคะ ซึ่งรองเท้าสเก็ตของเรามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ รองเท้าสเก็ตของเรานะคะ จะใช้ได้ในผู้ป่วยหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะคะทำให้ผู้ป่วยของเราเนี่ยมีมุมงอเข่าที่ดีขึ้น ภายใต้ความสุข และก็ไม่มีการบาดเจ็บนะคะ เราไปดูวิธีการใช้งานของเครื่องกันค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการใช้รองเท้าสเก็ตกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยอยากให้ทุกคนเช็คหน้าจอก่อนว่าหน้าจอมีไฟสว่างไหมนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ เราสามารถใช้แบตเตอรี่นะคะ เสียบตรงบริเวณหน้าจอเพื่อให้หน้าจอติดเป็นมีไฟขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะรัด ใช้สายรัดที่ต้นขา2ตำแหน่งนะคะ โดยที่ตำแหน่ง A นะคะ เราจะรัดที่ต้นขาด้านข้างนะคะ แล้วก็รัดที่ตำแหน่ง B นะคะ จะรัดตรงด้านข้างของหน้าแข้งนะคะ หลังจากที่เราติดตำแหน่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว คือตำแหน่ง A เนี่ยให้อยู่ที่ด้านข้างต้นขา กับตำแหน่ง B ให้อยู่ด้านข้างหน้าแข้งนะคะ หลังจากติดทั้ง2ตำแหน่งเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตำแหน่งวางเท้านะคะ โดยที่ส้นเท้านะคะ ให้อยู่ชิดกับขอบที่วางเท้าของรองเท้าสเก็ต หลังจากดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากดสตาร์ทที่ปุ่มหน้าจอนะคะ เพื่อให้หน้าจอทำงาน เมื่อกดสตาร์ทแล้วนะคะ ให้ผู้ป่วยงอเข่าเข้านะคะ แล้วก็เหยียดออกสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เข่านะคะ สามารถงอเข้าเหยียดออกได้โดยที่อาการบาดเจ็บไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะว่าอยู่ในรางล็อกอยู่ตลอดเวลา ผู้ป่วยจะงอเข่าด้วยความสุขนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณอภิชาติหลังจากใช้รองเท้าสเก็ตไปแล้วค่ะ
อืม
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ฮะ รู้สึกว่ามันผ่อนคลายดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ขาเมื่อก่อนตึงมากเลยลงบันไดไม่ได้เลยมันก็จะตึงงอเข่าไม่ได้เลย แต่พอมาใช้เครื่องนี้แล้วรู้สึกว่าดีขึ้นฮะ ขารู้สึกผ่อนคลายงอเข่าก็ได้ดีขึ้นมากเลยฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมครับผม